สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ทำเอากานต์ วิภากรถึงกับหัวร้อนเมื่อลูกสาวแอ๊ด คาราบาวคุยกับสามีเสกโลโซ ทั้งที่มีสามีมีลูกแล้ว โดยบอกว่าอะไรควรไม่ควรก็น่าจะสำเนียกได้ ทำครอบครัวคนอื่นร้าวฉานสบายใจแล้วใช่ไหม โดยกานต์ วิภากรระบุว่าถึงลูกสาวพี่แอ๊ด คาราบาวคนโตค่ะ คุณมีสามีและมีลูกแล้ว อะไรควรไม่ควรก็น่าจะสำเนียกได้ ปรึกษางานหาอะไร ข้ามหัวข้ามหางผู้จัดการส่วนตัว โดยความเหมาะสมและความถูกต้อง คนที่จะตัดสินใจว่าได้รับงานไหม ไม่ให้รับงานไหม รวมถึงตัวเลขทั้งหมด งานไหนเหมาะ งานไหนไม่เหมาะคือกู แล้วมึงดิวตรงกับศิลปินเองทำไม ก็น่าจะรู้อยู่ ทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกัน ทำไมข้ามหัวข้ามหาง แก่ๆกันหมดแล้ว อย่าคิดไม่ได้ แต่คุยไปคุยมาไม่เห็นเรื่องงานเลยนะ เห็นคุยเรื่องส่วนตัวตลอดครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง กูไม่ได้หึงนะ แต่กูเกลียดคนที่ไม่รู้จักอะไรควร อะไรไม่ควร ถ้าจะโง่ขนาดนั้น กูก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ผัวก็มีลูกก็มี เรื่องงานแม่งไม่ได้คุย คุยเรื่องส่วนตัวล้วนๆเป็นชั่วโมง ทำไมไม่ทักหา ถ้าจะคุยงาน แล้วว่าจะจบไหมถ้าคุยงานกับศิลปิน เรื่องนี้หวังว่าพี่แอ๊ด คาราบาวคงจะไม่เข้ามายุ่งนะ เพราะพวกเรานับถือพี่แอ๊ดเหมือนเดิม แต่ลูกของพี่แอ๊ดคนละคนไม่เกี่ยวกัน ถ้าลูกพี่ยังเป็นเยาวชนโอเค พี่ดูแลจัดการได้ แต่นี่ลูกพี่แก่ๆกันแล้ว ปล่อยให้เขาแก้ปัญหากันเอง อย่ามายุ่งกับสามีชาวบ้านมันไม่ควร พวกเรายังรักและนับถือพี่แอ๊ดเสมอ และตลอดไปไม่เกี่ยวกับลูกพี่ขอบคุณค่ะ และนอกจากนี้กานต์ วิภากรได้โพสต์แชทเสกโลโซขอโทษรัวๆ พร้อมเขียนข้อความซัดแหลกว่า มึงจะขอโทษวันละกี่ล้านครั้ง ไม่เห็นมึงปรับปรุงตัวสักที แล้วทำไมกูต้องทำอะไรให้มึงตลอดเวลาขนาดนี้ ทางใครทางมัน